ไปไหนครับ
ไปแม่
คุณแม่ก็จะไปทำงานนะครับ แต่คุณลูกทำไมจะต้องมานั่งด้วยนะ ให้นั่งด้วย จะอยู่กับห้องกัปตัน จะอยู่ห้องกัปตัน อยู่ห้องกัปตัน เอาละครับ แล้วก็สวัสดีครับ คุณถ้วยครับ สวัสดีครับ คุณถ้วยครับ คุณถ้วยจะไปเป็นรปภใช่ไหมครับ คุณถ้วย อันนี้คุณผิงนะครับ คุณผิงอย่าพึ่งนะครับ ให้กัปตันเช็ดเครื่องก่อนครับ คุณผิงนะครับ คุณถ้วยนั่งพร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมจะนอนแล้วใช่ไหมครับ เห็นแต่ก้นนะครับ คุณถ้วยครับ
นอนแล้ว
นะครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปไหนครับ อาจจะไปบ้านแพงใช่ไหมครับ
ไปทำงาน
จะไปทำงาน เราจะต้องไปที่ทำงานที่รพสตคำนกก อำเภอบ้านแพง โดยลูกๆไปด้วยนะครับ คุณแม่ก็จัดแจงก่อนนิดนึง ลูกก็รอที่จะไปด้านโน้นนะครับ นี่เร็วๆ ไปแล้วเตรียมตัว เตรียมตัวจะเดินไปทางนั้นแล้ว คุณลูกจะไปไหนครับ เนี่ย เบบีบางแก้วนะครับ เบบี น้องผิงผิงของเรา ให้คุณแม่จัดเตรียม
ถ่ายอะไร
ตัวเองก่อนนะครับ ฮะ
อะไร ถ่ายอะไร
อ๋อ YouTube ครับ YouTube ไลฟ์สด YouTube นะครับ อ๋อ พร้อมยังครับ
แม่เตรียมมิวสิกก่อน
คุณแม่เตรียมก่อนนะครับ เดินทาง เดินทาง พร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปด้านนู้นแล้ว
พร้อมมากเหรอ
พร้อมมาก มีความพร้อมมาก พร้อมที่จะไปวุ่นวายด้านนู้น ต้องมานั่งด้านนี้ เพื่อน เพื่อน